โอเคก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ไม่ใช่ตามสันดานแล้วนะทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง DREAMITSELF นะครับผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้อยู่ในแมป บล็อกฟุต นะครับผมโชว์ skill Saber แป๊บ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ ไม่ใช่ดิจะมาบอกว่าทำไมถึงไปโลก3ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คนส่วนใหญ่เขาจะสงสัยกันไงผมก็เลยมาทำนะครับทุกคนขั้นตอนแรกเราไปที่โคลอเซียมกันเลยครับผมนี่ ช่วงนี้ผมอาจจะเร่งความเร็วคลิปไปหน่อยก็ได้นะครับ ให้มันไปเร็วๆหน่อย โอเคครับเมื่อถึงโคลอเซียมแล้วเราลองคุยดูครับ แล้วผมจะอธิบายนะว่ามันจะ วิธีการไปมันไปยังไงทำไมมันถึงไปไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อยู่เหรอครับ I am busy right now come back when อะไรช่างมันครับเดี๋ยวผมแปลให้ฟังก็คือประมาณว่า คุณยังไม่สามารถไปโลกใหม่ได้นะตอนแรกผมก็งงอะไรเราเลเวล 1,500 แล้วมันเราไปไม่ได้ ก็คือคุณต้องไปเปิดประตูโดฟามิที่ประตูที่มันตีโดฟามิโก้ครับไปเปิดประตูตรงนั้นนะครับทุกคน คุณต้องเปิดประตูตรงนั้นก่อนนะครับแล้วก็ตีโดฟามิโก้ พอตีโดฟามิโก้เสร็จคุณก็จะมาคุยกับตัวนี้อีกรอบหนึ่งซึ่งคุณต้องไปเปิดประตู ตีโดฟามิโก้ให้มันตายก่อนนะครับทุกคน <coughs> เดี๋ยวผมเอาผลฟินิกซ์ในตำนานก่อน ต้องใช้ผลราคาประมาณ1ล้านขึ้นนะครับ1ล้านผลอะไรก็ได้ตั้งแต่ผลสั้นผลพระผลอะไร1ล้านบาทขึ้นไปนะครับ ผมก็ใช้เป็นผลฟินิกซ์ในตำนานเลย นี่โชว์แป๊บ จะโชว์แอคอะไรเงี้ยไป ก็จะไปที่ อยู่ไหนวะ <coughs> นี่ครับขึ้นมาบนนี้ แล้วเราก็เอาผลไปให้ไอ้เจ้า ตัวไหนวะ งงงง <laughs> งงอันนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละใช่ป่าวะตัวนี้อีกตัวหนึ่งมีตัวเดียววะโอ้ตัวนี้แหละจะไปไหนวะ นี่นะครับเราก็กดคุยไปเลยครับ คุยสิ ปึ๊บ กด อ๋อไม่ได้ อ๋อต้องถือผลปะน่าจะต้องถือผลนะทุกคน ถือผลแล้วก็คุยกับมัน แล้วก็ให้ผลมัน โอเค ทีนี้ก็น่าจะเปิด ทีนี้ก็คือเราเปิดประตูได้แหละ แต่ เราต้องลุ้นนะว่าโดฟามิงโกจะเปิดหรือเปล่า ถ้าเปิดเราก็ข้ามมันแล้วไปโลก3ได้เลย ซึ่ง พอกูทำคลิป โดฟามิงโกมึงไม่เกิด นะ ไอ้เชี่ย <laughs> พอทำคลิปแทนที่โดฟามิงโกมันจะเกิดให้หน่อย แม่งไม่เกิดนะครับทุกคน มันไม่เกิดให้ก็ ไป ออกเถอะ ออกจากจุดนี้ดีกว่า เราไปออกจากจุดนี้ซะ สมมุติว่าคุณตีโดฟามิงโกเสร็จแล้วละกัน แล้วเราก็ไปที่ ที่ไหนวะ โคลอเซียม อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปคุยกับไอเด็กเวรนั่น <laughs> โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงที่โคลอเซียมแล้วนะครับ ให้เราคุยกับไอ้นี่นะผม คืนนี้ผมยังไม่ได้ตีโดฟามิงโก้นะ เดี๋ยวผมจะแปะรูปให้ดูนะครับ ว่าเวลาตีโดฟามิงโก้เสร็จแล้วมันจะขึ้นว่าอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ทุกคนอย่างที่ทุกคนได้ดูไปนะครับที่ผมได้แปะรูปไว้ให้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะ <coughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปเกาะที่คุยเพื่อไปโลก3กันเลยนะครับ ผมจะพาไปตรงนี้นะฮะ นี่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย วนๆอยู่เนี่ยนะ เขาเรียกว่าเกาะอะไรผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปอะ ใช้ skill เพื่อ ให้เร็ว <coughs> เฮ้ยค้าง ชาร์จไปเล่นไปก็เลยแบบ ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะ ชาร์จไปเล่นไปก็เลยแบบมีค้างเล็กน้อยนะ ผลน้ำแข็งนี่มันดีจริงเลย อันนี้ครับ เห็นตัวขาวๆนี่ไหมครับทุกคน เราวิ่งมาหามันนะฮะ แล้วก็กดคุยกับมันเลยนะฮะ มันก็จะเป็นตัวที่จะพาเราไปโลก3นะทุกคน หลังจากที่เรา คุยกับไอคนที่โคลอเซียมนั่นแล้วนะ ตามที่ผมได้แปะรูปให้ดู อันนี้มันก็พอคุยเสร็จปุ๊บ มันก็จะไปโลก3นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรแล้ว พอคุยเสร็จมันก็จะไปโลก3แล้วทุกคนก็ฟาร์มยาวๆเลยนะครับ ซึ่งผมก็ยังไปไม่ได้เลย <laughs> ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็มาแชร์ความรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับผม